ไอคอนสยามตอกย้ำความแข็งแกร่งในฐานะแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา โชว์ศักยภาพของธุรกิจย่านฝั่งธนบุรี จับมือบริษัทฮาร์เบอร์แลนด์ผู้นำธุรกิจสนามเด็กเล่นในร่ม ที่ต้องการเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมพัฒนาการและสร้างความสุขให้กับเด็กๆ ด้วยการเปิดตัวสนามเด็กเล่นในร่มขนาดใหญ่แห่งใหม่ ใจกลางกรุงเทพ เมกะฮาร์เบอร์แลนด์สาขาไอคอนสยาม The Family Happy Moments ซึ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมบริเวณชั้น หก ไอคอนสยาม ขนาดพื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางเมตรค่ะ
ไอคอนสยามเองก็ถือเป็นหนึ่งใน global attraction destination นะครับที่จะนำพาลูกค้านะครับเข้าสู่ไอคอนสยามดังนั้นเนี่ย attraction ในส่วนของ เมกะฮาร์เบอร์แลนด์นะครับที่เปิดแล้วเนี่ยจะมีส่วนสำคัญมากนะครับที่จะให้ประชาชนและก็ลูกหลานครอบครัวนะครับน้องๆนะครับได้มีความสุขนะครับที่จะเข้ามาใช้จ่ายรวมถึงเข้ามาเล่นเครื่องเล่นนะครับที่ชั้นหก เมกะฮาร์เบอร์แลนด์ในวันนี้ครับ
ก็เชิญเชิญทุกคนมาเล่นได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราทำการดูแลการก่อสร้างการดูแลมาตรการในเรื่องป้องกันโควิด เราทำเหมือนเรา เราทำให้ลูกเราเล่นเองทุกคนนะครับ
เพื่อเป็นการส่งความสุขให้แก่ลูกค้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยังได้มอบโปรโมชั่นสุดคุ้มต้อนรับเทศกาลปีใหม่กับ Happy Special Package Harborland Icon สยาม ลูกค้าสามารถซื้อบัตรเข้าเล่นในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โดยจะได้รับบัตร Harborland One Pass จำนวน สิบ ใบ ผู้ที่สนใจสามารถซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ at Harborland และหน้าเคาน์เตอร์ชั้น หก ไอคอนสยาม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับ เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ สาขาไอคอนสยามเปิดให้บริการทุกวันที่ชั้น หก ของไอคอนสยาม สามารถแวะเข้ามาสนุกได้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ